เพื่อนๆอยากกินไอติมอ่ะแถวนี้มีร้านไอติมไหม
มีไปไหมเดี๋ยวฉันพาไป
หน้าหมันไส้จริงๆเลย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
นี่นักเรียนคะวันนี้ครูมีข่าวดีมาแจ้งค่ะเพราะว่าห้องเราอ่ะจะมีเพื่อนใหม่ วันนี้จะมีนักเรียนใหม่มา2 คนนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับเพื่อนด้วยนะ ขอเชิญค่ะนี่เพื่อนใหม่ของเรา2 คนนะคนนี้นะคะชื่อว่าหนูดีค่ะส่วนคนนี้ชื่อนาดา เดี๋ยวพวกเราแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยเริ่มจากเด็กหญิงพริมค่ะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
เราชื่อปาร์ตี้นะ
เฮ้ยเราชื่อทรายนะยินดีที่ได้รู้จัก
เราชื่อครับนะ
ชื่อครับโอเค เดี๋ยวให้เด็กใหม่ไปนั่งประจำที่เอา
เดี๋ยวให้เพื่อนใหม่มานั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปนั่งข้างหลังให้
โอเคน่ารัก
เฮ้ยนี่ทรายเธอจะไปนั่งข้างหลังทำไมเราให้เด็กใหม่นั่งหลังไปสิ
โอ้โหก็เดี๋ยวเด็กใหม่มานั่งข้างหน้าได้แหละจะได้เห็นกระดานชัดๆไง
take care เพื่อนดีมากค่ะมานั่งนี่เลยค่ะนั่งนี่เลยไปลูกนั่งเลย
นี่นั่งนี่นะ
เดี๋ยวเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็ก
ๆเรามีเพื่อนใหม่นะครับ
จะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวตอนกลางวันพาไปกินข้าวนะ
ดี
โอ้ยข้าวกลางวันกินอิ่มสบายจังเลยเฮ้ย ครับนายทำอะไรเนี่ยหน้าดำคล้ำเครียดเล่นทั้งวันเลย
เล่น ROV
โอ้ยเล่นแต่เกม ROV อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักเล่นแต่เกมไร้สาระจริงๆเลยครับนี่
ไร้สาระเหรอ
เฮ้ยครับเล่นอะไรอ่ะ
ROV แต่มันจะไร้สาระสำหรับผู้หญิงมั้ง
ROV เหรอเฮ้ยเราชอบเล่นมากเลย
ผู้หญิงก็ชอบเล่นเหรอ
เฮ้ยเราอยู่หลายคนเลยนะ เราอะได้ MVP ตั้งหลายครั้งเลยนะ
เฮ้ยเทพมาก
เฮ้ยเล่นถึงไหนแล้วอ่ะ
ต้นไก่แตกยังอ่ะ
ยังอ่ะ
เฮ้ยเอาของนี้ดิ
จริงเหรอ
ฮะ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยเล่นไหม
โอ้ตายเป็นให้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไปตีป้อมเลย
ตีป้อมไปตีป้อมเฮ้ยศัตรูอยู่ศัตรูอยู่
ฆ่ามาเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเด็กใหม่สองคนนั้นไปเล่น ROV ครับด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยไร้สาระ
เฮ้ยเธอสองคนเป็นเซียน ROV นี่นา
ก็นิดนึงอะนะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยศัตรูมาศัตรูมายิงยิงยิง
อุ้ยฆ่ามาเลย
อุ้ย
โอ๊ยทำไมกันบ้านเลขข้อนี้มันยากจังเนี่ย ทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยปาร์ตี้ทำอะไรอยู่อ่ะหน้าดำคล้ำเครียดเชียว
ทำกันบ้านเลขอ่ะพิมพ์เธอทำหรือยังอ่ะ
ยังอ่ะ
พิมพ์มาช่วยกันทำแล้วข้อเนี้ยมันยากมากเลยมาช่วยกันดูมา
เรื่องอะไรล่ะเอางี้สินายคิดให้เสร็จเลยนะแล้วเดี๋ยวเอามาให้ฉันลอกด้วย ตี้ทำเร็วๆนะเสร็จแล้วบอกด้วย
นี่ทำอะไรอ่ะ
การบ้านเลขก็ดีคิดไม่ออกอะทำยังไงอะ
มาเดี๋ยวเราช่วย อ๋อ นี่ไงปาร์ตี้ถ้าเธอย้าย x มาไว้ฝั่งนี้ค่าของ y เนี่ยมันก็จะตัดกันแล้วเธอก็จะได้คำตอบ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เก่งเลขด้วยเหรอไม่อยากจะรู้
เธอสองคนนะเก่งมากเลยอ่ะขอบคุณนะขอบคุณนะแล้วก็มีน้ำใจด้วยไม่เหมือนใครบางคน
นี่ปาร์ตี้นายว่าใครฮะ
ไม่มีอะไร
โธ่พวกเด็กใหม่นี่แค่มาวันแรกทำตัวเป็นที่รักของทุกคนทั้งเล่นเกมเก่งเก่งเลขอีกต่างหาก
โอ้ยอีก5 นาทีพี่หน่อยจะไลฟ์ขายเสื้อแล้วอ่ะอุ้ยจะทันไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ย F มา10 รอบแล้วเนี่ยไม่เคยทันสักรอบเลยอ่ะ ทำไงดีทำไงดี พิมพ์เธอว่างอยู่ไหมอ่ะ
ว่างสิมีอะไรอ่ะ
เธออ่ะช่วยฉัน F เสื้อหน่อยดิ
ฮะ F เสื้อ ทำไมอ่ะแล้วเสื้อใคร
ก็เสื้อฉันไง
ช่วยเธอเธอก็ทำเองสิฉันจะมายุ่งอะไร
ร้านเนี้ย F ยากมากเลย
ก็เรื่องของเธอจ้าเสื้อเธอไม่ใช่เชื่อฉันมีเรื่องอะไรที่ฉันจะต้อง F ให้เธอเธอ F เองสิ
ก็เธอว่างอยู่
ฉันไม่ว่างแล้วฉันต้องถ่าย IG
พิมพ์เธอเนี่ยไม่มีน้ำใจเลย นี่ทำไงดีพิมพ์เนี่ยนะ ไปถามเพื่อนใหม่ดีกว่าเฮ้ยนี่นาดาว่างอยู่หรือเปล่าวะ
ว่างมีอะไรให้ช่วยเหรอ
คือว่าฉันอะอยากให้พวกเธอช่วย F เสื้อให้ฉันหน่อยอะเสื้อร้านนี้ F ยากมากเลยฉันอะ F ไปแบบ10 รอบแล้วอะไม่ได้สักทีเลยอะช่วยหน่อยได้ไหมอะ
ไหนดูดิ
นี่ร้านพี่หน่อยเนี่ย เฮ้ยเธอเนี่ยมีน้ำใจมากเลยนะไม่เหมือนกับ
แหมเด็กใหม่ถ้าเป็นมีน้ำใจนู่นนี่นั่น
ใช่ไม่ต้องไปแย่ง F หรอกถ้าอยากได้เดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ยร้านนี้ F ยากเธอจะจัดการยังไงอะ
เฮ้ยพวกเราสองคนสนิทกับพี่หน่อยอยากได้ตัวไหนบอกได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงดิ
งั้นฉันเอาตัวนี้นี่สีดำสีดำอุ้ยแล้วเอาสีขาวด้วยได้ไหมอะเอาสองตัวเลยได้ป่ะ
ได้เลย
จริงเหรอ
นี่กว้างขวางต่างหากพวกเด็กใหม่นี่ หน้าหมันไส้จริงๆเลย อ้าวนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้วางตรงนี้ก่อนลูกหนักเปล่าหนักเปล่าวางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปนั่งเลยไปนั่งโอ้ยตายแล้วนี่หนักมากหนักมากนี่เธอสองคนนี่เป็นเด็กดีมีน้ำใจมากๆเลยครูยังไม่ทันจะไหว้วานเอ่ยปากก็เสนอตัวมาช่วยครูยกหนังสือเนี่ยหนักมากเลยนะขอบใจมากนะจ๊ะเด็กๆนี่เธอมีน้ำใจนะไม่เหมือนกับบางคน
ครูคะ ครูก็เป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ยครูวันหลังอะครูก็ใช้หนูสิคะถ้าครูใช้หนูหนูก็ยกหนังสือให้ครู
อุ้ยนี่จะบอกให้ว่าเพื่อนใหม่สองคนครูยังไม่ได้คิดจะใช้เลยเขาเสนอตัวช่วยเองนี่เห็นไหมเพื่อนมีน้ำใจมากอ่ะตบมือ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
น่ารักมากเลยเนาะน่ารักเนี่ยน่าดีใจ นี่ครูจะบอกอะไรให้นะของแบบนี้มันอยู่ที่แบบว่าต้องคิดได้เองอ่ะนี่เธอเป็นหัวหน้าห้องอ่ะไม่เคยเอ่ยปากช่วยเหลืออะไรครูเลยสองคนนี้มาวันแรกนะก็เอ่ยปากช่วยเองแล้วอ่ะเธอควรดูเพื่อนใหม่สองคนนี้เป็นตัวอย่างนะเรียนก็เก่งน้ำใจงามอีกต่างหาก
ใช่ครูสองคนนี้เขาเรียนเก่งมากเขาช่วยผมแก้โจทย์เลขยากๆด้วยครับครู
ใช่ค่ะสองคนนี้มีน้ำใจมากเลยนะคะครูหนูอ่ะให้ช่วยอะไรเขาก็แบบว่าช่วยเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ครับครูเขาตีป้ายให้ผมด้วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะครูเพื่อนๆกันก็ช่วยเหลือกันได้
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆมีอะไรให้ช่วยก็บอกเราได้นะ
เห็นไหมมีน้ำใจ
ช่วยอะไรก็ได้นะเนาะงั้นวันนี้ช่วยทำเวรแทนฉันหน่อยนะ
นี่เด็กหญิงพิมพ์เวรใครก็เป็นคนนั้นที่จะไปโยนให้เพื่อนเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ช่วยอะไรก็ได้
นี่แหม
One hour later.
อ่ะวันนี้เลิกเรียนกลับบ้านได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
โอเคบ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆวันนี้ไปกินไอติมร้านโปรดกันไหมร้านประจำอ่ะ
ไม่เอาอ่ะวันนี้อยากกินอ่ะ
เฮ้ยไปคนเดียวก็ได้
เพื่อนๆอยากกินไอติมอ่ะแถวนี้มีร้านไอติมไหม
ฮะร้านไอติมเหรอมี ไปไหมเดี๋ยวฉันพาไป
ร้านประจำเลย
เออ
อ้าวทรายที่เมื่อกี้เราชวนไหนเธอบอกไม่อยากไปไง
โอ้ก็เราเปลี่ยนใจแล้วไงตอนนี้อยากกินแล้ว เดี๋ยวเราพาไป
หิวแล้วเนี่ยอยากหิวไอติมแล้วอยากไปกินไอติม
ด้วยเอาไปด้วย
เฮ้ยเพื่อนๆเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยทำไมต้องเอาใจเด็กใหม่ขนาดนี้เนี่ย
Tomorrow.
เฮ้ยทำไมเพื่อนๆยังไม่มากันเลยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้พิมพ์เฮ้ยพิมพ์กระเป๋าเธอหนักนะช่วยไหม
เฮ้ยไม่ต้องโยง
พิมพ์ทำไมเธอดูเหมือนไม่ชอบพวกเราเลยอ่ะเออนั่นดิ
โหทำไมถึงไม่ชอบเหรอก็ดูพวกเธอสิ มาแค่วันเดียวก็ทำตัวเป็นที่รักของทุกคนทำตัวมีน้ำใจฉันว่ามันเวอร์เกินเหตุ
ทำไมหรอพิมพ์เรามีน้ำใจแล้วมันผิดตรงไหนหรอ
นั่นน่ะสิก็เราเป็นอย่างนี้ของเราอยู่แล้วอ่ะ
นี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอการที่เธอทำแบบนี้กับเราอ่ะมันทำให้เราอ่ะโดนด้อยค่าจากครูแล้วก็เป็นเพื่อนนะ
งั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะ แม่หนูดีการบ้านเสร็จยังไงเดี๋ยวช่วยไหม
เออช่วยหน่อยดิ
อือหือ
แบบนี้ได้เห็นดีกันแน่ ลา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  สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เฮ้ยทำไมเพื่อนๆถึงมองเราแบบนั้นน่ะ
พิมพ์จะทำเกินไปแล้วนะ
ใช่ เธอใส่ลายเพื่อนใหม่
ทำไมเธอต้องทำขนาดนี้ด้วย
ทำไมถึงมาว่าฉันแบบนี้ล่ะนี่ทำเกินไปอะไรแล้วฉันไปใส่ร้ายเพื่อนใหม่อะไรตอนไหน
โอ้โหยังจะมาพูดอีกเรื่องทั้งหมดอ่ะก็เป็นเพราะว่าเธออิจฉาเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมพิมพ์